Glamorous news.
สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Glamorous News ที่สุดของชีวิตคนดังกับผมแมนวัฒนยูมุ่งหมายที่นี่ TNN 24 ครับและในสัปดาห์นี้นะครับเราจะได้พูดคุยกับผู้หญิงที่ผ่านร้อนผ่านหนาวและผันตัวเองจากโลกปัจจุบันมาอยู่ที่โลกแห่งธรรมะนั่นก็คือ แม่ชีคนดังท่านแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุตที่เสถียรธรรมสถานแห่งนี้เราไปพบกันเลยครับเชิญครับ
Glamour story.
ครับท่านผู้ชมครับ Glamorous News ตรงนี้นะครับและเวลานี้นะครับเราได้รับเกียรติกับท่านแม่ชีศันสนีย์และตรงนี้นะครับก็นั่งอยู่กับผมแล้วครับผมสวัสดีครับท่านแม่ชี
ธรรมสวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้นะครับ มีความรู้สึกปิตินะครับแล้วก็จิตใจเปี่ยมไปด้วยพลัง
ค่ะ
นะครับที่อยู่ใกล้ๆนะครับตรงนี้นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เรียกว่าเสถียรธรรมสถาน ครับจุดเปลี่ยนที่ทำให้ท่านแม่ชีศันสนีย์เนี่ยได้เข้ามาเป็นท่านแม่ชีทุกวันนี้จากคนในวงการสังคมที่หรูหราคืออะไรครับ
คงต้องปฏิเสธไม่ได้กับคำว่าทุกข์
ครับ ครับ
นะคะ คือเวลาที่เราไม่ค่อยชัดเจนว่าชีวิตของเรามันคืออะไร แล้วเราจะจัดการกับชีวิตของเราได้อย่างไรเนี่ยการได้หยุดแล้วทบทวนสำหรับคุณแม่แล้วก็ถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตของการเป็นนักบวชนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วพอก้าวเข้ามาบวชเนี่ยมันก็ทำให้เราตั้งคำถามว่าเป้าหมายของการบวชของเราเนี่ยคืออะไร
อืม ครับ
ถ้าเราจะต้องเป็นธิดาของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรหรือพระองค์ถึงจะรับเราเป็นธิดาของพระองค์มันก็เป็นคำถามที่คุณแม่ก็บวชเรียนอยู่7
ครับ อืม อืม ครับ
ปีกับการที่จะได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนและถึงจะมาสร้างเสถียรธรรมสถานค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับโอ้โหนี่เรียกว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อศันสนีย์นะครับกลายเป็นท่านแม่ชีก็เพราะเรื่องราวของการเริ่มต้นในการที่จะรู้จักตัวเองนะครับกับการที่รู้จักคำว่าธรรมะจนเจริญงอกงามมา หลายๆด้านนะครับซึ่งท่านแม่ชีครับก็ได้ ทำสิ่งต่างๆกับเสถียรธรรมสถานมาเจริญงอกงามหลายๆด้านไม่ทราบว่าด้านใดบ้างที่เป็นจุดใหญ่ๆครับผม
ที่จริงเราก็ทำงานเรื่องชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะคะ
ครับ
เพราะเราเชื่อว่าทุกข์เป็นปรากฏการณ์ที่มีให้เห็น
ครับ
ไม่ได้มีไว้ให้เป็น
อืม
เห็นทุกข์เพื่อพ้นทุกข์
ครับ
ประเด็นนี้ที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณแม่รู้สึกว่า เฮ้ยถ้าเราจะบอกกล่าวคนอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
เราจะต้องบอกสิ่งที่ยากให้ง่ายได้อย่างไร
อื
แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าธรรมะต้องแยกออกจากวิถีชีวิตประจำวัน
ม ครับครับอืม
เพราะฉะนั้นเสถียรธรรมสถานก็มีเสน่ห์มากในการที่จะมีคนรุ่นใหม่
ครับ ครับ
ที่จะเข้ามาแล้วก็ศึกษาธรรมรู้ธรรมอันเป็นเครื่องออกจากทุกข์
อ
แล้วเราก็มีเทคนิคมีศิลปะที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงใช้
ืม อืม ครับ
ใน 2,600 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าเรื่องลมหายใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้เคยล้าสมัยเลย
อืม ครับ
หายใจให้เป็นไม่ใช่แค่เพียงหายใจได้หายใจให้เป็นก็ไม่เป็นทุกข์ฉะนั้นงานที่งอกงามในเสถียรธรรมสถานเนี่ยเราให้เทคนิค
อืม ครับ ครับ
เราให้วิธีการ
อือฮึ
เราบอกเครื่องมือแต่คุณต้องเป็นคนทดลองนะ
ครับ ครับโอ้โห
และพอทดลองแล้วเนี่ยคุณเห็นผลจากการทดลองคุณก็ติดใจค่ะ
ครับ อือฮึเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยและเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่เรียกว่าจะต้องทดลองยาวนานไม่มีวันจบนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะต้องศึกษาธรรมะไปเรื่อยๆกับตัวเองนะครับไม่มีใครที่จะบอกได้ว่าต้องเขาเรียกว่าการเจริญงอกงามต้องเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นแต่ว่าตัวเองนี่ต้องทำเองใช่ไหมครับคุณแม่
ต้องอยู่ในวิถีชีวิตประจำวัน
อืมครับ
ซ้ำแล้วสดบ่อยๆเนี่ยแหละคือ
ครับ
เร็ว แต่ถ้านานๆทำทีมันไม่เร็วเพราะฉะนั้นเวลาที่เราฝึกปฏิบัติเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ถ้าอยู่ในวิถีประจำวันได้อยู่ในลมหายใจแห่งสติได้เนี่ยมันก็อยู่บนหนทางได้เป้าหมายก็อิสรภาพแน่นอน
ครับ โอ้โห จริงๆ แล้วเนี่ยนะครับเราอยากจะให้ทุกท่านนะครับมาที่นี่เลยนะครับผมมาครั้งแรกผมก็มีความรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆที่เสถียรธรรมสถานนะครับสิ่งที่ก่อสร้างก่อตั้งมาในเรื่องราวของการเจริญงอกงามต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องราวของการดับเหมือนกัน ถ้าเกิดวันหนึ่งท่านแม่ชีไม่อยู่แล้วดับไปแล้วเนี่ย เสถียรธรรมสถานจะอยู่ได้อย่างไรครับ
เราต้องท้าทายคนอยู่เอาไว้
อืม
ว่าถ้าเผื่อว่าคุณแม่ไม่อยู่หน้าที่ของคนอยู่เนี่ย
ครับ
จะทำหน้าที่ได้อย่างไรอย่างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นการสร้างทีมในปัจจุบันขณะ
อืม ครับ
ตอนที่คุณแม่อยู่เนี่ยถือเป็นพุทธกิจที่สำคัญ
อ๋อครับผม
ไม่ใช่เป็นพันธกิจนะ
เป็นพุทธกิจ
เป็นพุทธกิจเป็นกิจ
พันธกิจนี้ต้องเกี่ยวพัน
<laughs> เป็นกิจที่เป็นพุทธประสงค์
<laughs> ครับผม
เราศึกษาธรรมทำไม
ครับ
เราสร้างทีมหรือสังฆะที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยก็เพื่อจะให้เกิดการทำงานที่ส่งเสริมการบรรลุธรรม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการเป็นอิสระชนเนี่ยเป็นงานที่เสถียรทำมาอย่างเด่นชัด
ครับ ครับ
เราเชื่อว่า มนุษย์เนี่ยสามารถเป็นอริยชนได้ไม่ใช่สิ่งสุดวิสัย
อื มครับผม
นี่เป็นคำสอนจากพระองค์
ครับ
เทคนิควิธีการเราก็ทำมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ย
ครับ
เราสร้างสถาบันการศึกษาที่ชื่อว่าสาวิกาสิกขาลัย
อ๋อ สาวิกาสิกขาลัยหมายถึงอะไรครับสาวิกา
ค่ะ สาวิกาแปลว่าผู้หญิงค่ะสิกขาลัยคือการศึกษา
ผู้หญิงอยู่แล้ว ครับผม
ของลูกศิษย์ผู้หญิงที่จะต้องสร้างทีมหรือสังฆะของหมู่สงฆ์หรือหมู่ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
อ๋อ ครับผม ครับ ก็คือผู้ที่มาปฏิบัติสาวิกาสิกขาลัยก็ต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวสิครับ
อ๋อเป็นผู้ชายได้ด้วย
อ๋อครับผม
แต่เราเนี่ยเห็นว่าสังคมไทยเนี่ย
ครับ
เราให้โอกาสกับผู้หญิงไม่มากนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่คิดว่าเรา
อืม
ได้เติมเต็มในสิ่งที่
ครับ
เราให้ได้มากกว่าที่เคยให้เนี่ย
อือฮึ ครับ
มันก็จะเป็นงานที่จะทำให้เกิดความ balance ของสังคมที่ดีคุณแม่ก็เลยใช้คำว่าสาวิกาสิกขาลัยแต่ผู้ชายเรียนได้มีผู้ชายที่เป็นคุณหมอมาเรียนจบไปแล้วก็เยอะนะคะ
อ๋อ ครับ ก็เรียนได้ อืม เจอ คนที่อยู่ด้านนอกอาจจะมีมามองต่างมุมก่อนที่จะเข้ามาสาวิกาสิกขาลัยหรือว่าเสถียรธรรมสถานคุณแม่ชีได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างไร
เพราะฉะนั้นตอนที่ยังไม่มารู้จักเราเนี่ยอาจจะดูว่าเราเนี่ยโอ้โหดูเหมือนเราหรูอะ
ครับ ครับ
แต่พอเข้ามาแล้วโอ้ความเรียบง่ายเนี่ยงดงาม
อือฮึ
แล้วพอเข้าใจเรื่องการปฏิบัติที่เป็นอานาปานสติภาวนากับการศึกษาเนี่ยก็จะรู้เลยว่า
ครับ
ศึกษาธรรมรู้ธรรมเนี่ยมันมีอิทธิพลที่จะทำให้เราพึ่งหัวใจตัวเองได้
ครับ ครับ
สาวิกาสิกขาลัยจึงเปิดหลักสูตรทั้งระดับปริญญาตรีระดับปริญญาโทและขณะนี้คนที่จบปริญญาโทเนี่ยนะคะกำลังฝังตัวในระดับปริญญาเอกอีก10 คน
อือฮึ อืม อ๋อ ครับผม
อยู่ที่อินเดีย2คนและอยู่ในประเทศไทยอีก8คน
อ๋อ ท่านแม่ชีอยากจะฝากอะไรในช่วงนี้ครับ
ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังจะทำงานที่เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์อยู่งานหนึ่ง
อืม ครับ
คือการบวชพุทธสาวิกา2แผ่นดินในแดนพุทธภูมิ
อ๋อ ครับ
เวลาปิดเทอมเนี่ยเด็กๆผู้หญิงเนี่ยไม่รู้จะไปไหนและปัญหาของผู้หญิงเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ถูกล่า
อืม ครับ อืม
ปัญหาสังคมในเดี๋ยวนี้ผู้หญิงไม่ใช่เป็นเหยื่อกลับกลายเป็นคนล่าเหยื่อ
ครับ ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจึงให้ความรู้กับผู้หญิงเยอะมากเมษายนนี้คือช่วงวันที่2ถึงช่วง
ครับ
22เนี่ยเราจะบวชพุทธสาวิกาน้อย
อื ม
คือการบวชผู้หญิง
ครับ
ให้ศึกษาธรรมรู้ธรรมในวิธีการที่เป็นนักบวชจริงๆเลยแล้วก็งานนี้เนี่ย
อืม ครับ
น่ารักมากเลย
ครับ
ยิ่งเด็กยิ่งง่ายใจสะอาดก็มีผู้ใหญ่หลายคนสนับสนุนอยากเห็นการบวชเด็กผู้หญิงที่มันใสๆสะอาดสะอาดตั้งแต่ช่วงวัยที่เขา
อืม ครับ อืม ครับ
ก่อนที่จะไปมีความรัก
อืม
ก่อนที่เขาจะไปเติบโตในสังคมเขาต้องมีหัวใจที่มีธรรมะเป็นเพื่อนซะก่อนค่ะ
ครับ อืมครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะมาเป็น สาวิกาสิกขาลัยนะครับก็เตรียมตัวได้แล้วตั้งแต่เด็กๆเลยทีเดียวนะครับมาก่อนที่คุณจะเป็นผู้ล่าเอง
เมษายนนี้เสถียรธรรมสถานคึกคักมากลองมาทำบุญกับนักบวชผู้หญิง
<laughs> ครับ ครับผม
ที่เด็กๆก็ใสๆเป็นเนื้อนาบุญที่ดีได้ค่ะ
ครับผมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับเด็กผู้หญิงเพราะฉะนั้นแล้วสักครู่หนึ่งเราจะกลับมาในเรื่องราวของธรรมะกับเสถียรธรรมสถานและท่านแม่ชีศันสนีย์ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้กับผมครับสักครู่เดียวกับ Glamorous News ครับ
Glamorous news. Glamorous news.
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาดใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24 เปิดมุมมองบุคคลชั้นนำของรักของหวงที่สุด ชื่นชอบที่สุดกับความประทับใจที่สุด ติดตามได้ใน Glamorous News ที่สุดชีวิตคนดัง ทุกวันอาทิตย์ 13 นาฬิกาทาง TNN 24